อ่ะสวัสดีสวัสดีเออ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 เห็ดเตียงครับผม
หมังไหม้ก็ว่าเอาตัวขี้ไล่เนาะถุงใส่ด้วย เอาถุงหิวใส่ด้วยหมังไหม้เด้อ
อ่ะพี่น้องมาธาตุโพนี่เลยเด้อมันนี้เด้อ จังจะถึงแปดสิบล้านกับห้าสิบมาเด้อพี่น้อง เอาใหม่เอาใหม่มันนี้หกล้านอ่ะเราติดตามจานทอนครับผมมาสองคนมันนี้ กับอ่า เมีย คือมาเฮซี อ่ะเราติดตามนะครับมีหลายอย่างหลายแนวอยู่มีน้ำมีหมากไม้ เก้าอย่างเลยพี่น้องนะ ผู้ใดได้โชคได้ลาภให้กดติดตามจานทอนไว้หลายๆเยอะๆเพื่อนว่า เพื่อที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปเก่าคลิปใหม่ลงให้ตลอดพี่น้องเออ คนก็ถือว่าหลายอยู่นะพี่น้อง อ่ะโอเคครับ กำลังว่าเอ้านี่ ยังไม่เก้าอย่างมะพร้าว ขันหมากบิ่ง ต้นเงินต้นคำเอามะพร้าวมาถวายพร้าวห่างพร้าวมีเพิ่นว่า <laughs> สาธุสาธุนี่ กินน้ำห่างน้ำมีน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ดีไม่แห้งน้ำ เมืองไซภูทองสวรรณเขตได้ไปตรงนี้มาออกมาจากตัวเมืองประมาณสาม ประมาณสี่สิบ ไม่เกินเจ็ดสิบกิโลครับผม ถนนดีไปแล้ว วัดศักดิ์สิทธิ์หลายพันปีพระธาตุโพนเพิ่งจะจัดงานเดือนสามไปเรียบร้อยแล้ว รอบนี้ต่อมานี่นะ สาธุสาธุเด้อบาด แก่มาอย่างแล้วก็ ปั๊บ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  ไอ้สัตว์
แปดสิบล้านสิ
อ่ะมาหอดมาถึงนี่จะเป็นในรอบ สองเดือนหรือสามเดือนก็บ่ฮู้กัน อ่ะขอให้มันมานี่รอบนี้กันได้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดติดตาม subscribe และแชร์จานทอดในโชครวยๆพี่น้อง ใครบ่ปังบ่มานก็เอาใหม่มานี่ก็ได้ บ่ได้มานก็เอาใหม่อีกพี่น้อง <laughs> มากับมเหสีได้อมานี่ โอ้แดดคักกะลีพี่น้องแต่ว่ากระโบฮ้อนไปได้เด้อพี่น้อง อ่ะไหว้ก่อนครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหลายๆเยอะๆพี่น้องอยู่ตำบลคนใดก็ได้ อ่ะสวัสดีสวัสดีโอ้โอ้โอ้ เจ้าแต้มถนนพี่น้อง แต้มสีถนนหนทาง ทุกสิ่งทุกอย่างกว่าจะได้มามันไม่ง่ายเด้อพี่น้องเด้อ สู้ไปทุกท่านทุกคน อ่ะมันไม่ง่ายนะครับ ริมโขงสะหวันนะเขตเด้อพี่น้องเด้อ ทุกสิ่งทุกอย่างกว่าจะได้มามันไม่ง่ายพี่น้องสุดยอด สู้สู้ ทุกสาขาอาชีพสู้สู้แต้มถนนแต้มถนนนะครับผม สะหวันนะเขตสู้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 